เฮ้ยโอ้โหเสียบจุดโทษไปเด็ <laughs> ไปไหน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  เออไปไหนน้องไปไหนน้องนี่ไง โอ้ยเสียบเสียบเสียบ สายป่าสายดงนี่ป่ะ บีใช่ทำอะไรมาลิ้นพันครับสูบซ่าครับ <laughs> สูบซ่าสูบซ่า ขอดูพรครับหน่อยครับ พี่ก็เปิดของพี่ดิวะ เฮ้ยเสื้อสวยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเดอะบอยเตะ โอ้โห เออยิง ดีพ่อสวัสดีคุณฟิล์มครับสวัสดีครับสวัสดีคุณคอลลิ่งครับแผนอันนี้อยู่ กับทีมอะไรเหรอครับลิเวอร์พูลครับ4-3-3ของผมนะ เก่งแท้ <laughs> หมายถึงใครเก่งเนี่ยหมายถึงใครเก่งเนี่ย ขอบคุณแชร์จากคุณฤทธิชัยครับขอบคุณคุณสอนด้วยนะครับกดติดตามให้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ โอ้โหเสียบเลยว่ะ พี่เล่นแรงจังอะ ตีกูบ่ล่ะฮะตีกูบ่เหรียญแห้งปะเนี่ย เอา เนมาเวก <laughs> มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้ เจอแหวกไป เดอะบอยปกติแต่ถ้าเดอะบอยตบนี่ผิดปกติใช่ครับเดอะบอยตบปากก็จะแตกครับ ใช่ครับ นี่เคลียร์ไป เฮ้ย โอเค หาเนมาครับ ไป อินเนต้า เนมาไปแล้ว สวยมาก เฮ้ยโอ้โหเสียบจุดโทษไปเด็ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย หัวร้อนไปหนึ่ง พี่เตะบอลจริงไหมครับเตะครับเตะเตะเตะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เตะเพราะว่ามันไม่มีคนเตะ ผมก็เลยไม่ได้เตะไงแต่ปกติก็เตะอยู่ กด skill ล็อกหลบโคตรเก่งเลยขอบคุณครับโหดแท้เฮ้ยมันอยู่แล้ว มันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว กูว่า save กลางแน่นอนเลยวะ <laughs> นี่มาไปเลยเฮ้ย มีแบบ เอ้ยเป็นไงละมึง มีองค์มีแอคอะมีองค์มีแอควันนี้บอกรักเมียแล้วหรือยังอุ๊ยอุ๊ยผิด <laughs> แม่บอกแล้วครับบอกแล้วครับบอกแล้วครับ บอกรักแล้ว ซอน ไป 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 ไปเอ้ย เนี่ยคนดูเวลา คือมันมีผลนะเว้ย ผมบอกเลยนะฟอร์มทีมอ่ะมันมีผลนะฟอร์มนักเตะ บางคนฟอร์มไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับ เปิดขวา ผมว่ามีออก <laughs> จริงเหรอ <laughs> เขาอาจจะร้อนมาจากเกมที่แล้วก็ได้นะ อาจจะร้อนมาจากเกมที่แล้วก็ได้เนี่ยถ้าผมใช้เป็น roaming flank อย่างเงี้ยมันก็แบบ มันก็จะหุบเข้ามาในหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ไปไหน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  จานมันเล่นกวนลากตัวนักเตะหน่อยลากไปไหนอะ <laughs> ถ้าแอคมาแล้วนี่ไง ไปไหนน้องไปไหนน้องนี่ไง โอ้ยเสียบเสียบเสียบ อ้าว ไอสัตว์เลย โอ้ สายป่าสายดงนี่หว่า สายป่าสายดงนี่หว่า โอ้บอลอบต โอ้เจอบอลอบตไป ดีครับสวัสดีคุณชัชพลครับสวัสดีครับ หาเล่นใบแดงหรือใบเหลืองเมื่อกี้โอ้แดงครับแดงแดงแดง เอาละบอลอบตครับโอ้โห หาเล่นคือโอ้โหเสียดายฟอร์มเอป่ะ เอาเสียบโอ้ เฮ้ย เสียบอีกแล้ว บอลอบต โอ้เสียบยับยับเสียบยับยับ โอ้โห แม่ ต้องบอกเลยว่าน่าจะหัวร้อนมาตั้งแต่ตาที่แล้วนะครับ โอ้เสียบเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเวอร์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 นะเวอร์นะเอาจนได้ว่ะเฮ้ยเอาจนได้ว่ะเฮ้ยเจอไปเลยลาฟงเซฟไป เสียบอีกแล้ว โอ้ไอ้เหี้ยนี่บอลอบตจัดเลย แต่มันก็เล่นมันก็ไม่ผิดนะคนดูนะมันไม่ผิดนะ เอายิงเข้าด้วย เล่นเกียร์อย่างนี้โดนอีกเม็ดสองเม็ด เดี๋ยวก็ออกจริงเปล่า ผมว่าไม่น่าจะออกนะ โอ้โหลาฟงมัน จังหวะแบบนี้เซฟไม่ค่อยได้ป่ะ จังหวะแบบนี้เซฟไม่ค่อยได้แต่ว่ามันจะมีจังหวะเซฟก็มีอะ
Minutes is number 23, Luis Diaz. 2 added minutes has been indicated.
เอ้ยโอ้โห เออ เสียบดีเสียบดีเสียบดี บอลอบตเว้ย บอลอบตบอลอบต มา เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้บอลอบตเนี่ย ชนไปดิชนไปดินี่ไง นี่ไง เฮ้ยหลอกหัวสักหัวสักหัวสัก สวยครับเลวาน ปึ๊บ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 มาดิเอาดิอ่ะเอาเสียบโอ้โหได้เชิญนี่ เสียบจนได้บอล กูก็ตามไม่ทันแล้วเนี่ยมันจะเล่นยังไงเนี่ย ไอ้หยาสีโอ้โหไม่ฟาวด้วย โอ้ไอสัตว์บอลอบตใช่ไหม ไก่วะเนี่ย รู้จักกันวะเนี่ย เอา นี่มา เอาโอ้ เสียบโคตรมั่วเลยสัตว์ บัวเต็งเก่งไหมจันบัวเต็งไหนครับเจโรโบเต็งเหรอกองหลังใช่ไหม กองหลังใช่ไหมบัวเต็งเนี่ย ก็ได้อยู่นะผมว่าได้อยู่นะ อ้าวไปหรือเปล่าเนี่ยออกเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาลาฟินยามาลากเลยแล้วคุณดู แต่เอาลาฟินยามาลากเลย บัวเต็งเหรอเก่งครับเก่งเก่ง แต่ต้องอัพดีๆหน่อยนะครับต้องอัพดีๆหน่อย แต่ผมยังไม่เคยลอง AI มาเลยนะ อุ้ยโยนเลยอ่ะโยนให้สลาตันเอาสลาตันลงมาแบบ เก็บบอลเดน่าเอ้ยเสียบ มาดิ มาดิเอ้ยหลอนหลอนหลอน นี่โดนช็อปมาหนีมาแล้วยังไงต่อ หลอกมาอีก บอลอบต สวัสดีครับสวัสดีคุณนาคินครับสวัสดีครับ มาตัวหำมาตัวหำ เสียบอีกโอ้โหเสียบสกัดเสียบสกัด โอ้ อันนี้ไม่เสียบแล้วอันนี้ไม่เสียบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่ตั้นพี่ตั้นพี่ตั้นว่ะ มาเดี๋ย เอา ลาเนลานาดลาเนลานาด ลาเนลานาดลาเนลานาด ลาเนลานาด ลาเนลานาดโอ้โหเกือบแล้วมึง สวัสดีครับสวัสดีคุณวิทยาครับเล่นภาษาศาสตร์ให้มันหัวร้อนอีกเลยครับจัดไปครับ ไปโยนเข้าไปเปิดมงโขก ตีอากายิงโอ้โหเดลิดดี ดีครับสวัสดีคุณฟาดาครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับบอลจริงพี่เล่นตำแหน่งอะไรผมเล่น ส่วนมากก็จะเล่นกองสมัยก่อนผมจะเล่นเป็นปีกเว้ย ถ้าเป็นสมัยแบบสมัยเมื่อก่อนอะตอนที่ยังไม่25ประมาณ21 28อะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ใช่เด้21 21 22ตั้งแต่ มามัธยมอะแล้วก็จนถึงอายุ22อะผมก็เล่นเป็นปีกตลอดพอขึ้นมาตอนนี้ คือไม่ได้เตะเลยไงก็ไม่มีแรงเล่นปีกก็มาเล่นกลางแทนอะไรเงี้ย ผมก็มาเล่นกลางแทนอะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เอ้ย พุทธปัจจุย ลาฟิยาหน่อย โอ้ ว้าวโอ้เสียบฟาวเปล่าไม่ฟาวอ่ะ ไลเมอร์ เอเนต้ามา เนมาครับ เอาหมุนมา เอาเสียบอีกแล้วหมุนอีกทีแล้วปั่นไม่เข้าอีก เฮ้ยเกือบแล้วมึง
2 added minutes has been indicated.
เกือบแล้ว มึงบอลอบต ครับโอ้หลอกมาสอง เราจะเสียบอีกเหรอเสียบยับยับเสียบยับยับ ยังกูอยากชอบเลย อันนี้มึงเจอกันแล้วเจอกัน บอลอบตว่ะ เอาละครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผมที่รับชมคลิปของกระผมจนจบนะครับผมถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจพ่อใหญ่บูมด้วยละกันนะฮะจะได้รับชมความสนุกก่อนใครนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆไปแล้วสวัสดีครับผม